การเลือกตั้งเทศบาลนครนนทบุรีกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่การเลือกคนธรรมดา แต่เพราะมันคือการชี้ชะตาของคนที่เคยบริหารเมืองมา เก้า สมัย กับคนรุ่นใหม่ที่มีทั้งความหวังและเครื่องหมายคำถามเรื่องคดี สมนึกธนเดชากุล นักการเมืองท้องถิ่นผู้ครองเก้าอี้นายกเทศมนตรีมานานกว่า สามสิบ ปี ด้วยผลงานที่ชาวนครนนท์คุ้นเคย เขาคือชื่อที่ผูกพันกับความมั่นคงและการพัฒนาชุมชนทั้งการจัดการปัญหาน้ำท่วมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่นครนนท์เผชิญระดับน้ำสูงกว่า สาม เมตร สมนึกคือผู้นำทีมฟื้นเมือง พร้อมวางระบบเครื่องสูบน้ำและแนวกระสอบทรายเพื่อป้องกันน้ำในอนาคต รวมถึงในยุคโควิด สิบเก้า นายกสมนึกพยายามจัดหาวัคซีนมาให้ประชาชนในพื้นที่ โดยไม่รอการจัดสรรจากรัฐบาล เพื่อรักษาชีวิตประชาชน และแม้จะไม่ได้อย่างที่คิดแต่ก็ควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนเป็นที่ยอมรับของประชาชนในพื้นที่ แต่คำถามคือสมัยที่สิบจะยังมาไหม ธีรวงศ์สรรพิพัฒน์หรือที่รู้จักกันในชื่อด็อกเตอร์ปราบ มือปราบขยะรีไซเคิลจากพรรคประชาชน ชูภาพลักษณ์คนรุ่นใหม่ หวังเปลี่ยนนครนนท์ด้วยพลังความคิดใหม่ แต่กลับถูกตั้งคำถามอย่างหนักจากสองคดีอาญาที่พนักงานสอบสวนมีความเห็นสั่งฟ้องทุกข้อหา คดีที่หนึ่งหมายเลข ห้าหกสี่ทับสองห้าหกศูนย์ พรบคอมพิวเตอร์นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ข้อมูลที่ไม่เหมาะสม คดีที่สอง หมายเลข ห้าศูนย์หกทับสองห้าหกหนึ่ง ลักลอบดำเนินกิจการเก็บขนหรือกำจัดสิ่งปฏิกูลโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งต่อมาคดีจบไปโดยนายปราบขยะรับสารภาพ คำถามที่นครนนท์ต้องถามคือ คนที่มีตำหนิด้านกฎหมายเช่นนี้ควรถูกผลักดันขึ้นมาเป็นผู้นำหรือไม่ สมนึกมีข้อได้เปรียบที่สำคัญ เขาไม่มีข้อครหาเรื่องกฎหมาย มีสายสัมพันธ์กับภาคประชาชน และนักการเมืองระดับประเทศ และเข้าใจพื้นที่อย่างลึกซึ้ง ธีรวงศ์แม้มีภาพลักษณ์รุ่นใหม่ แต่มาพร้อมกับคำถามเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน โดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวกับธุรกิจเก็บขยะ ซึ่งเป็นภารกิจหลักของเทศบาล จะมั่นใจได้แค่ไหนว่า ถ้าได้อำนาจแล้วจะไม่ใช้อำนาจนั้นเพื่อประโยชน์ส่วนตัว ที่น่าสนใจคือ ดอกเตอร์ปราบไม่ได้ลงสนามลำพัง แต่มีฉลองเรี่ยวแรง อดีตนักการเมืองรุ่นใหญ่ สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ซึ่งแม้จะไม่มีคดีที่ศาลตัดสินชัดเจน แต่ก็เคยมีรายงานข่าวเชื่อมโยงกับคดีเกี่ยวกับสื่อผีอย่างซีดีเถื่อน รวมถึงเคยถูกตั้งคำถามเรื่องการยื่นบัญชีทรัพย์สินในอดีต แม้ไม่มีคำพิพากษา แต่ภาพลักษณ์เหล่านี้ก็ยังเป็นเงาทางการเมืองที่ตามตัว นี่ไม่ใช่แค่การเลือกนายกท้องถิ่น แต่คือการวัดใจว่าเมืองไทยจะยังให้คุณค่ากับผลงาน ความมั่นคงและประสบการณ์ หรือจะเสี่ยงกับความเปลี่ยนแปลงที่อาจพาชื่อเสียงหล่นหายจากคดีครั้งเก่า การที่พรรคการเมืองระดับชาติเลือกผู้เคยมีคดีลงสนามท้องถิ่น คือการเปิดหน้าสะท้อนมาตรฐานของพรรคหรือไม่ หรือว่าความหวังจะชนะเลือกตั้งสำคัญกว่าคุณสมบัติของผู้สมัคร การเมืองท้องถิ่นจะกลายเป็นเวทีบ่มเพาะนักการเมืองแห่งอนาคต หรือกลายเป็นที่ซุกคดีรอวันโต สมนึกธนเดชากุลอาจไม่ใช่คนใหม่ แต่คือคนที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วด้วยผลงาน ธีรวงศ์สรรพิพัฒน์อาจเป็นตัวเลือกใหม่ แต่การกระทำในอดีตยังเป็นเงาตามตัว นครนนทบุรีจะเลือกใคร ประสบการณ์ที่ชัดเจน หรือความเปลี่ยนแปลงที่ยังไม่เคลียร์ เสียงของประชาชนจะเป็นคำตอบ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้คงได้รู้